ซอแล้วก็ คงมีเก็บมากมายในเรื่องของงานวรรณกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับครูองุ่นในช่วงนั้นด้วยครับ
ผมจะขอพูดต่อจากที่พี่ถาพรพูดนะครับคือปี 13นะครับ ปี 13เป็นปีที่ผมสอบเข้ามหาลัยเชียงใหม่ได้ แล้วก็ ผมเรียนอยู่ ภาควิชาธรณีวิทยาคณะวิทยาศาสตร์นะครับ ช่วงปีหนึ่งนี่ผมทำคะแนนไม่ค่อยดีนะ ก็เลย พอขึ้นปี2คือปี 2514 นี่ ผมก็เลยกะว่าจะไปเก็บ A เก็บ B ที่คณะมนุษย์นะครับ ก็เลยไปลงวิชาพุทธศาสนา กับอาจารย์แสงจันงาม ตอนเช้าผมเดินไปเรียนเนี่ย ผมก็สังเกตว่าเอ๊ะที่ห้องประชุมนี่ เขาทำอะไรกันไปดูเห็นอาจารย์องุ่น นำนักศึกษาสวดมนต์ ของ ฉบับของสวนโมกนะ ผมฟังแล้ว แล้วว่าตอนท้ายนี่ของการสวดมนต์นี่ก็มีบทแผ่เมตตา นะฮะโดยเฉพาะบทแผ่เมตตาผมฟังแล้วทำให้เรา รู้สึกดีขึ้น ผมก็เลยไปนั่งร่วมกิจกรรม สวดมนต์ตอนเช้าที่หอประชุมคณะมนุษย์กับอาจารย์องุ่น นะครับ แล้วก็ พี่ถาพรนี่เป็นหนึ่งในนักเขียนของ เขาทำพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มหนึ่งชื่อเจ้าชื่อทองกวาวนะครับ เจ้าชื่อทองกวาวมี หนึ่งในนั้นมีนักเขียนคือสินสมุทรวรรณรัตน์ สินสมุทรวรรณรัตน์นี่เป็นเรียกว่าเป็นศิษย์สายตรงของอาจารย์องุ่นเพราะว่าเอกวิชาจิตวิทยา นะครับ ผมก็แอบชื่นชมเงียบๆนะครับและพอปี 2514 เขาก็ออกหนังสืออีกเล่มหนึ่งชื่อว่าต้องฝนยามแล้ง นะครับ หนังสือเล่มนี้มีอิทธิพลต่อผมมากเพราะว่า พี่สินสมุทรวรรณรัตน์นี่เขียนบอกว่า ในภาควิชาจิตวิทยา มีหนุ่มอยู่คนเดียวชื่อ Angoon Malik อ้าวแล้วอาจารย์ผู้ชายทั้งหลายล่ะทำไม ไม่พูดถึง พี่สินสมุทรหมายถึงว่าอาจารย์องุ่นนี่เป็นคนที่เรียกว่า กล้าแสดงออก กล้าเถียงกับอธิการบดีกล้าเถียงกับรองอธิการบดีแม้กระทั่งคณบดีก็ไม่เว้น ถ้าไหนไม่ถูกต้องนี่ อาจารย์องุ่นเป็นไม่มีละเว้น ให้ผู้บริหารชี้แจงตอนนั้นนะครับ และตลอดเวลาที่ผม ได้ติดต่อกับอาจารย์องุ่นได้สัมผัสกับอาจารย์องุ่น อาจารย์องุ่นมักจะพูดกับผมอยู่เสมอว่า ลุงวิทย์ ครูเขาบอกกับเธอ ตรงๆนะว่าครู ขอยืนอยู่ฝ่ายผู้เสียเปรียบ ในสังคม ผมก็บอกอ้าว งั้นอาจารย์ก็สนับสนุนพวกชาวไร่ชาวนาบุกรุกพื้นที่ป่าเนี่ย ลุงวิทย์ เธอรู้ไหมใครเป็นคนเขียนกฎหมาย คนที่เขียนกฎหมายได้เนี่ยก็คือคนที่ได้เปรียบในสังคม มันไม่มีใครหรอกที่จะออกกฎหมาย ทำลายผลประโยชน์หรือลดผลประโยชน์ของตัวเองเพราะฉะนั้นครูขอยืนหยัดว่า ยังไงก็ตาม ครูขอยืนอยู่ข้างผู้เสียเปรียบในสังคม อันนี้เป็น ผมได้ยินตลอดระยะเวลาตั้งแต่ที่ผม ได้สัมผัสกับอาจารย์องุ่นตั้งแต่ปี 2514 จนถึงพ.ศ. 2518 นะครับ แล้วกลับมาที่หนังสือ Pocket Book พอ Pocket Book เล่มนี้แหละ ทำให้ผมมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับอาจารย์องุ่นมากขึ้น คือเมื่อปีพอผมขึ้นปี 4 ผมได้รับเลือกเป็นบรรณาธิการ หนังสือพิมพ์มช.สารวิจารณ์นะครับ ของชุมนุมวิชาการของสมช.หรือว่าสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นะครับเพราะประโยชน์ที่ว่าพี่สินสมุทรเขียนว่า อาจารย์ Angoon Malik คือชายหนุ่มคนเดียวของภาคจิตวิทยา ผมก็รู้แล้วว่า ผมจะเอาอาจารย์องุ่นจะขอเชิญอาจารย์องุ่นเป็นที่ปรึกษา หนังสือพิมพ์ฉบับนี้ คือแทนที่ผมจะไปเชิญอาจารย์ของผม ทางคณะวิทย์ซึ่งผมรู้จัก ทุกคน แต่ว่าเพราะประโยคนี้ผมคิดว่า มีอาจารย์องุ่นเท่านั้นที่กล้า เพราะว่าการทำหนังสือพิมพ์มหาลัยนี่มันเลี่ยงไม่ได้ที่จะ วิพากษ์วิจารณ์นโยบายของมหาลัย นะครับแล้วผมเห็นแล้วว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นนี่ อาจารย์องุ่นนี่ เป็นตัวช่วยที่มีพลัง ผมก็เลยเชิญอาจารย์องุ่นมาเป็นที่ปรึกษาหนังสือพิมพ์มช.สารวิจารณ์ อาจารย์องุ่นก็แปลกอ้าวแล้วเธอทำไมไม่เอาอาจารย์เธอล่ะ บอกผมศรัทธาอาจารย์ครับ เป็นก็เป็นคือตอนนั้นนะผมไม่รู้ว่าอาจารย์องุ่นเนี่ย เป็นหนังสือพิมพ์เก่านะครับ นะแล้วก็ อาจารย์องุ่นนี่ตอนนั้น เวลามีประท้วงที่ไหนนะ แกก็จะสะพายย่ามเนี่ยไปฟังกับเขา แกเป็นชอบเป็นผู้ฟังมากกว่าที่จะขึ้นเวทีและแกก็จะตบมือสนับสนุนอยู่ตลอดเวลา แต่เวลาผมทำหนังสือพิมพ์ปิดเล่มไม่ลงอาจารย์ครับช่วยเขียนบทความให้หน่อย อาจารย์ก็จะปั่นจนถึงเที่ยงคืนนะแล้วก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์ ไปส่งโรงพิมพ์ ที่เที่ยงคืนสมัยก่อนนี้การพิมพ์นี้ต้องใช้ตัวเรียงใช้ตัวตะกั่ว นะครับ โรงพิมพ์ลานาการพิมพ์ก็กระจายถึงก็ปลุกช่างเดียวขึ้นมาเรียงตอนกลางดึก นะครับ มันมีรูปเคยอาจารย์เคยถ่ายรูปไว้อยู่ชุดหนึ่งเป็นรูปอาจารย์ยืนอยู่บนแท่นพิมพ์ที่เรียกว่าแท่นฉับแกะ แต่ผมไม่รู้ทราบว่าไปไว้ที่ไหนนะครับ อาจารย์องุ่นนี่ แกจะมีกิจกรรมของท่านทุกวันนะแต่ในฐานะอาจารย์ที่ปรึกษาเวลาผมมีงานเร่งด่วนอาจารย์ก็จะพร้อมไปกับผม ไม่ว่าดึกดื่นแค่ไหนเนี่ยปลุกได้เพราะว่าอาจารย์พักอยู่ หอชายหนึ่ง นะครับ อันนี้แหละครับคือความประทับใจว่าอาจารย์นี่ อาจารย์องุ่นจะเรียกตัวเองว่าครูตลอดแต่ผมไม่เคยเรียกอาจารย์องุ่นว่าครูนะครับเพราะว่า ถือว่าเป็นอาจารย์มหาลัยผมก็เรียกอาจารย์มาตลอดแม้ว่าคนอื่นก็เรียกครูองุ่นเหมือนกันและตัวอาจารย์องุ่นก็เรียกตัวเองว่าครู นะครับ แล้ว การทำหนังสือพิมพ์มันก็พออยู่ได้เพราะว่ามีงบแต่ว่ามันก็ไม่เพียงพอ ผมก็เลยต้องหาเงิน ทำกิจกรรมก็ได้ คิดจะพิมพ์พ็อกเก็ตบุ๊ก ขึ้น มาขายตอนนั้นผม เคยเอา เรื่องสั้นคำขานลับของศรีบูรพา มาพิมพ์ให้นักศึกษาอ่านปรากฏว่าหลายคนชอบนะผมเห็นหลายคนชอบผมก็เลยตามด้วยขอแรงหน่อยเถอะ นะครับ แล้วก็มีของศรีบูรพาอยู่สองเรื่องนี้และอีกเรื่องหนึ่งของอิสลามันตกุล หยาดเหงื่อและความทรนง นะครับ เวลาตอนนั้นผมก็คิดว่าน่าจะรวมเรื่องสั้นของศรีบูรพา มาพิมพ์เป็นพ็อกเก็ตบุ๊กนะครับ เพื่อหารายได้ทำกิจกรรม แต่ว่าตอนนั้นเนี่ย แวดวงวรรณกรรมไม่รู้จักประวัติไม่มีประวัติของศรีบูรพา ผมกับอาจารย์องุ่นก็เลยปรึกษาว่าถ้างั้นก็ต้องมาหาผู้รู้ในกรุงเทพก็นั่งรถไฟมา
อืม
อาจารย์องุ่นนี่ดีอย่างหนึ่งนะครับเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาที่ผมไม่ต้องเสียสตางค์เลยครับ
อืม
เพราะมีอะไรนี่อาจารย์ออกเอง นะแล้วเวลาไปไหนนะ สั่งข้าวกินอะไรนะอาจารย์ออกให้อีก
อืม
เลยประหยัด งบประมาณของชุมนุมนะครับ ผมกับอาจารย์องุ่นก็นั่งรถไฟมากรุงเทพนะแล้วก็ไปหาอาจารย์สุภาที่กระท่อมปักเป้าถนนอิสรภาพเนี่ย ครั้งแรกที่เจอกันปุ๊บอาจารย์สุภายกมือไหว้สวัสดีครับคุณหญิง โอ้โห อาจารย์ผมเป็นคุณหญิงได้ตั้งแต่เมื่อไหร่นี้ ใส่เสื้อหม้อห้อม สวมรองเท้าแตะสะพายยากบางวันก็ใส่บูทไปสอนอย่างนี้ นะ วันนั้นก็มีการผมก็เลยเก็บข้อมูล พูดคุยกับอาจารย์สุภาสิริมานนท์ ก็ได้ข้อมูลเยอะพอที่จะมาเขียนประวัติของศรีบูรพา นะครับ แล้วระหว่างเดินทางกลับเนี่ย ระหว่างนั่งแท็กซี่กลับมาบ้านที่ซอยทองหล่อเนี่ย อาจารย์องุ่นก็บอกกับผมว่า ลุงวิทย์ เธอยังต้องฝึกฝนอีกเยอะ ถ้าอยากจะเป็นเหมือนศรีบุรพา แต่ ครู ชื่นชมอาจารย์ปรีดีมากกว่า อันนั้นอาจารย์พูดเมื่อประมาณเดือนกุมภาพันธ์ 2517 นะ ซึ่งผมไม่คิดว่าอีก 9 ปีต่อมา คือ 2526 อาจารย์องุ่นเริ่มมีความคิดที่จะยกที่ ให้กับมูลนิธิ ปรีดีพนมยงค์ นะครับแล้วอาจารย์ความจริงอาจารย์รู้จักคนเยอะบริจาคผ่านใครก็ได้ แต่อาจารย์เลือกที่จะติดต่อผ่านอาจารย์สุภาสิริมานนท์ นะครับ อ้าวผมเล่าข้ามไปนิดนึง ก่อนจะลากลับ อาจารย์สุภาที่กระท่อมปักเป้านี่ อาจารย์องุ่นก็เดินไปบอกอาจารย์สุภาว่า คราวหน้าเจอกัน ห้ามเรียกคุณหญิงอีกนะ ผมรู้สึกว่าจะกินเวลาของคนอื่นเดี๋ยวมีต่อ นะครับเดี๋ยวมีต่อ